ลุงคลหักข้าวโพด ลุงคลกับป้าวอน แดดฮอนเทฮอนว่าข้าวโพดอันสั้นหน้าที่ลุงคลปลูกเธอแล้ว ก่อนลุงคลปลูกเธอแล้ว
ปลูกคนเดียวได้หักแล้ว
ปลูกผู้เดียวได้หักแล้ว
แก่แล้ว ร้อยมือ เบ็ดเดียว ใส่ข้างกับไปนำเบ็ดเดียว
หักซอยทั้งสี่มาโลสกระสอบ นั่งกันหนา
นี่ฟันไปตัดไปให้มันแห้งจะได้ปลูกใหม่
ฟันไปตัดต้นไปนำมันจะได้แห้งไว้มันก็จิปลูกตึม ปลูกตัวสั้นของหนา <laughs> ปลูกกัดวันนี้เบิ้งให้เบิ้งว่ะมงเดียวนี่ละ
โคตรทึกลึกมันเหรอ
ข้าวโพดทึกทึกปีนี้
คนจน มันหมด
หักสองคนปลูกกับปลูกสองคนมันน้อย โยนจะทั้งสี่สิคนละก็ ฟันต้นพร้อมมงคล ประวอนนี่เอาตีนเหยียบเอาบ่ได้เอาผ้ามา เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่ไห้แต่สวน บ่ค่อยได้อยู่บ้านของเพิ่นแหละ
กดทึกกาย
มื้อเช้าก็หว่านปุ๋ย ข้าวโพดทึก ซื้อเสื้อแพงบ่แพง
สามบาท
สามบาทปลายหนึ่งเนาะ
อืม
สุปีอย่างสี่ห้าบาทปลาย
ไปก่อนห้าบาทหกบาทอันนี้ทึกทึกว่ะ
อืมห้าบาทหกบาท
อยู่ไปได้แล้วให้ชาวนา ทีนี้จะเส้น
เฮ็ดไปซะนะ มกกุมถึงกุมหอนอยู่ละละบ่มีหยังเฮ็ด
อยู่บ้านนอก อยู่บ้านนอกก็ให้อย่างนี้แล้ว
เกือบจะคาดถึง สักกระสอบไหมครับ ปุ่นกระติกน้ำไป
แต่ก็ชอบก็สารถ
สักกระสอบยกสลด เอาไปกองไว้มา หักมือที่สองสามมือนะถึงจะได้โม โมพร้อมกับมันแล้ว แล้วเพิ่นก็บ่ซื้อตึมแล้ว
ลำบากเนอะลำบากเนอะพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ก็ลุงคนหักไป ก็เปลี่ยนกันในปลาบอลหัก อยู่บ้านนอกคอกนาก็ให้ในเฮ็ดสวนหักข้าวโพดเกี่ยวข้าว ปลูกถั่วปลูกมะฮุ่ง
ประวัตินี้ไม่ได้ฟันต้นประวัติเอาตีนเยียบเอา
ปลาบอลแข็งแรงนะตีนทืบมา
โอ้ยตกต้องกินไหน
ใช้เท้ากระทืบไปเลยต้นข้าวโพดเนี่ยแข็งแรงมาก
นี่ประวัติ
คนเป็นท่านผู้ชมเลยนี่พักผ่อน คุณยากับผิวเข้าตา เปลี่ยนมุม นี่คือ ข้าวโพดจะหักไป ยาวประมาณหนึ่งกิโล หักมาแล้วครึ่งกิโล สูงสูงข้าวโพดอะมา
มันแค่แดดมันบัง
อืม โชคดีอย่างหนึ่งคือเขาตัดทางแดดมันส่องมาบัง หักอยู่ในร่มมาท่านจ้ะ
แดดมัน
อืม
มัน
โชคประทานพรไอ้แก้ว
หักจะค่อยเก็บอันนี้เลย
ไอ้แก้วโชคดี
ค่อยเต็มกระโหลกนะพ่อ มันช่วงนี้บ่ฮอดลมต้น
ปลายฝนต้นหนาวจะเข้าหนาวแล้ว อากาศขมุกขมัว
อ่ะใช่ไหม ต้นต่างต้น
อาโทษดูใส่กระสอบแล้ว ห้ากิโลหกบาทนี่คือมีเงินมีทองอยู่ ปีนี้แย่เลย
พอได้มี
กิโลสามบาท สามบาทเท่านั้นครับพี่น้อง
เมล็ดพันธุ์มันโลร้อยกว่าบาท
อืม เมล็ดพันธุ์โลละร้อยสิบบาท
แม่นวะ โลร้อยแปดสิบ
โลละแปดสิบห้าบาทเมล็ดพันธุ์ ขาไทยไรละห้าร้อย
ต้องพันแปดนี่กิโล
ค่ายา ค่ายาค่ายาตึม ค่าปุ๋ยชอบละหกร้อย บวกลบคูณห้าแล้ว เสมอตัวครับท่าน
เพื่อบ่ได้ค่าแห้งบ่คิด
อืม นะหลากหญ้าเนาะธรรมดาอืม เกิดมาเป็นหากหญ้า ถ้าไม่มีหากก็กกคืออีตาย <laughs> อ่าที่เป็นซีเรียสการเมือง อ้าวจับหัวข้าวโพดมา ทำนิ่งละ <coughs> เราเมื่อนี้ ลูกเสื้อมหุงมา สเหตุสองห้าวเรามาจ้วปลานอนอไล เนาะ ปีแล้วแม่ลุงคนเอาปีนี้แม่นปลาบอดเอา
นอนอย่างนี้มันเหงาแล้ว
อืม
เอาบ้องมัน พากะเสียที่ได้ไปอันนั้นแล้วไปโละพาก่อน ไปไหน ลืม
อ่าห้วยแรงเขาเลิกเลิกอะไร
เอาไปแกงมือแรง
นี่ลุมเหมาะ
นอแคมทางนี่
งามงาม
เอาบ้องมันนำแกงมานี่ตุ๊บตุ๊บ
เอามาดินบอลแล้วเนาะ
เบาละแข็ง
อืม ว่าในหูในเรื่องของปลาของปูนี่ ทุกคนไม่เอาเสียมขุดเอาคน
พอจะได้หม้อแกงมัน เอาเรียบเรียบหินแต่ฟังนี่ก็ได้
ต้นหน้าคนเนี่ยมาเหมาะข้างในเลย ท่านเป็นหน้า หน่อไผ่หน่อไผ่ป่า
นอนไหล
หน่อไหลเนาะ เนี่ยหนึ่งคนก็จะเอาห้างนึงเด้เอางามไกลห้างนี้ นี่นี่นี่
เฮ้ยหมดขันขัน
ห้างเนาะ ขึ้นมาก่อน
ปล่อยเอาหมดออกกัน
หน่อไหล พวกก็จีตกละฟ้าห้องคนนี้ค่ำ
งานเขาต้องมีนะ
อืมก็ขึ้นไปเนาะ มีบ่มีโอ้อันนู้
สูง
ไหนอ่ะ
เบาแหละ
อืม
ฮัลโหล มองมันก็ได้หม้อแกงมันแล้ว
แกงน้องแซ่บแรง
คือหม้อปักก่อน
นี่ห้างเหมาะๆหน่อยนี่
ไป
โน่ โน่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  แม่นบ่
บ่ต่อมันเข้าไปแล้ว
อืม
เข้าไป จับเงินแล้วก็
บุกเข้าป่ามาเนาะ อืม แกงนางไพร
เอาบ้องมันเท่านี้พอแล้วพอถูกแล้ว นี่ขึ้นไปโลพาอยู่น่ะ
เป็นโอ้หาค่อย
โอ้
นั่นนะ
กูนี่ก็เกินแล้ว
ไปไว้สิได้บ่ก็ได้ไปใส่รถบักดี
รถบักดีไฟออกเด้
มันบ่ นั่นเนี่ย
อย่าไปซ่อมอยู่บ้าน บ่ได้เอาผ้ามาเอาผ้ามากระเสีย
โลพาก่อนนี่